ครับสำหรับคลิปนี้ ก็มาแบ่งปันนะครับ ในกรณีที่หลายๆคนนะครับ มีข้อมูลเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอหรือ ไฟล์งานนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยในมือถือของเราเนี่ยอาจจะเก็บความ เขาเรียกว่าเก็บไม่ได้เยอะนะฮะอาจจะเป็นแค่ สามสิบสองจิก หกสิบสี่จิกนะครับใน memory card ก็ไม่พอเครื่องก็ไม่พอนะครับ จริงๆหลายๆคนก็ทราบแล้วฮะแต่บางคนก็ยังไม่ทราบนะฮะ ถ้าเป็นระบบ Android นะครับ Google เนี่ยเขาก็จะมี Drive นะเขาเรียกว่า Drive นะฮะให้เราฟรีเลยนะครับหนึ่ง Drive นะครับสิบห้าจิก เราสามารถเก็บข้อมูลได้ทุกอย่างเลยนะครับต่อหนึ่ง Account นะครับผมหนึ่ง Account เลย หนึ่งรหัสเมลอะฮะหนึ่งเมลสามารถเก็บได้สิบห้าจิกถ้าท่านมีงานเยอะก็สมัครเมลเข้าไปสักสิบเมล ก็คูณเข้าไปครับสิบห้าจิกคูณสิบก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบจิกก็มหาศาลเลยนะฮะ แล้วข้อมูลที่อยู่ใน Google Drive เนี่ยก็จะไม่หายไปไหนเลยนะครับ ยังอยู่กับเราตลอดทั้งชีวิตเลย ตราบเท่าที่เราจะจดจำตัว Account ตัวรหัสผ่านได้นะครับหรือเรียกว่า Gmail นั่นเองนะครับ สำหรับ Android นะครับไม่ต้องโหลดเลยนะครับ มันจะอยู่ที่ อยู่ที่เครื่องทุกเครื่องเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องอัปเดตนิดนึงนะครับ นะฮะ ถ้าเราซื้อมาเนี่ยมันก็จะอยู่ในเครื่องเลยนะครับผม ดูนะครับ ตัวนี้เป็น vivo นะครับ วาย เก้าหนึ่ง นะฮะเนี่ย นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่นะครับผม ครับถ้าบางคนไม่มีตรงนี้ก็ลองไปโหลดที่ Play Store นะครับ เข้ามาที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Google Drive นะครับ เป็นสำหรับพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลอย่างดีเลยนะครับนี่อันนี้มันมีอยู่แล้ว ถ้าไม่มีเราก็โหลดเข้ามานะครับ พอโหลดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเปิดนะครับอ่าแล้วตอนนี้เนี่ยเผอิญว่า เราอยากบันทึกภาพอยากจะถ่ายวิดีโอ หรืออยากจะเอาไฟล์งานใส่เข้าไปในมือถือแต่ใส่เข้าไม่ได้แล้วฮะ หรืออาจจะเขาเรียกว่าถ่ายรูปไม่ได้แล้วนะครับ ส่งงานไม่ได้แล้วความจำเต็มนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับด้วยการเข้าไปที่ Google Drive ก่อนแล้วก็เปิดมาที่หน้านี้นะครับ เห็นเครื่องหมายบวกไหมฮะกดเข้าไปเลย กดเสร็จปั๊บนะฮะเราอยากตั้งชื่อโฟลเดอร์ของเราไหมฮะก็พิมพ์ชื่อเข้าไป เนี่ย โฟลเดอร์งานหนึ่งงานสองงานสามก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าไม่ตั้งชื่อก็มา โหลดขึ้นได้เลย นะผมยกตัวอย่างหนึ่งภาพนี้นะครับนี่กดโหลดขึ้นไปเลยนะครับ นี่ฮะ อัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแค่นี้ครับรูปภาพที่อยู่ในมือถือของเราเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ Google Drive ตลอดไปเลย เราอยากจะเข้ามาดูงานที่ Google Drive ของเรา เราก็สามารถเข้าไปที่แอปได้เลยนะครับนี่ฮะ ปั๊บเราก็มาโหลดดูนะครับนี่ฮะนี่ มาดูพื้นที่เขานะครับเนี่ย สิบห้าจิกตอนนี้ผมใช้ไปได้เดียวเองนะครับ หนึ่ง Account ต่อหนึ่ง สิบห้าจิกนะครับใช้ได้เยอะมากเลยนะครับเป็นพื้นที่เก็บข้อมูลฟรีครับผมสำหรับ Google หนึ่ง Account สิบห้าจิกนะครับผม ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองใช้กันดูนะฮะสำหรับ Google Drive นะครับฟรีสำหรับทุกๆคนนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ